สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผมมื้อนี้เฮามาอยู่แปลงโคกหนองนาของ อำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณจังหวัดศรีสะเกษครับมื้อนี้อยู่ที่บ้านหนองกองตำบลโดด อำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณนะครับจังหวัดศรีสะเกษเป็นแปลงโคกหนองนาของน้อง เจษฎาเจ็ดสิงห์
ครับ
นะครับ อยากบอกอีหลีนะครับ อยากบอกไปยังเขาคือเอิ้นว่าน้องครับ เพราะว่าหลาย ๆ แปลงมีแต่ คุณพ่อคุณแม่
40 50
ครับ น้องอายุ 18 ปีครับ
18
แต่ว่ามีใจฮักในการเกษตร
สนใจ
นะครับ ก็เลย อยากเฮ็ดโคกหนองนาหมองนี้มาก็เลยไปสมัคร นะครับ เบิ่งว่าน้องอายุ 18 ปีนี่น้องเฮ็ดหยังแหน่ นะครับเดี๋ยวเขาสิพาไปเบิ่งเนาะไปครับ
อันนี้ทางเขาก็คือ
เดี๋ยวพี่
อันนี้เป็นหัวคือ หัวของเฮาก็บ่เฮ็ดให้มันเปล่าประโยชน์นะครับเนาะ
ครับ
ก็ได้ปลูกถั่ว
ปลูกถั่ว
เพื่อเฮาสิได้ไว้กิน
ไปกินน้ำ
ไว้ขายแล้วก็ไว้
ขาย
แบ่งปัน
แบ่งปัน
แล้วก็ได้กินในท่านต่อไปครับ
กินในท่าน ครับผมแล้วบัดนี้ ถามว่าถั่วที่เฮาปลูกสองข้างนี่ เฮาได้ใส่สารเคมีบ่
บ่ครับ บ่ได้ใส่สารเคมีใส่แต่พวกปุ๋ยคอกพวก
ปุ๋ยคอก
ปุ๋ยคอกพวกขี้ งัวขี้ควายพวกน้ำหมัก
ครับ
จากชีวภาพ
อาชีวภาพ
ครับ
ครับ เจ้าของโครงการเพิ่นเขาร่วมโครงการนี่เพิ่นว่ามี คิดจังไดหรือว่าต้องการจังไดเพิ่นจังเข้าร่วมโครงการโคกหนองนาเฮามื้อนี้ครับ
ผมก็เลยไปสมัคร แล้วว่าได้หยังแหน่ก็คือ มีสระได้กักเก็บน้ำครับแล้วก็มีพวก พันธุ์พืช
พัฒนาชุมชน
ที่ทางพัฒนาชุมชนได้
สนับสนุน
สนับสนุนครับ
ปลูกต้นหยังก็พาไปเบิ่ง
ไอ้มื้อนี้ ที่ว่าเพิ่นสนับสนุนพันธุ์พืชนำแม่นบ่ครับ
ครับ
มื้อนี้พันธุ์พืชที่เพิ่นสนับสนุนมานี่เฮาเอาไปปลูกหม้องใดเอาไว้หม้องใดแหน่เดี๋ยวพาเฮาไปเบิ่งครับ
ครับ
ครับผมเชิญครับ
ต้นหยังแหน่
อันนี้ ที่เพิ่นให้มาเนาะก็คือ ลำไย
ลำไย
หมด
อันนี้ก็คือเงาะครับ ที่เพิ่นให้มา
เงาะ
นี่ก็คือบักม่วง อันนั้นบักมี่ นี่บักมี่
ในคลองสายกลางนี่เฮาได้เลี้ยงปลาไว้บ่ครับ
เลี้ยงครับ
โอ้มีปลาอยู่บ่มีปลาหยังแหน่
เป็นพวกปลาธรรมชาติพวกปลา เข็ง
อ๋อ
ปลาเข็งปลาดุก ปลาคอแล้วก็ปลาสลิด
อืม
ครับ
นี่คือพื้นที่จำนวนทั้งหมด
ครับ
1 ไร่
1 ไร่ครับ
1 ไร่นะครับเป็นพื้นที่1 ไร่ นะครับก็เกิดขึ้นหลายๆอย่างมันก็เปลี่ยนแปลงอยู่มันบ่ครับ
ครับ
ตั้งแต่ที่เฮาขุดมา ที่เฮาเริ่มขุดมานี่เพิ่นก็ให้งบขุดเพิ่นก็ให้งบซื้อต้นไม้เราก็เอามาดำเนินการในแปลงเฮา
ครับ ครับ ครับ
บัดนี้ทำอีกจักหน่อยหนึงว่าเฮามาแล้ว เฮารู้สึกว่าเฮาได้ผลบ่
ได้ผลครับ
ได้ผลจังไดแหน่
ได้ผลจากเข้าได้ อันนี้ เก็บบักทั่วขาย
เก็บบักทั่วขาย
ครับเก็บบักทั่วขายได้ให้พี่น้องกิน
ให้พี่น้องกิน
ครับได้ กินได้ท่านครับ
ได้กินได้ท่าน
ครับ
อ๋อนี่ก็เป็นผลพวงมาจาก กิจกรรมโคกหนองนา
ครับ
อีกกิจกรรมนึงก็เรียกว่า ปลูกผักไว้กินเอง
ครับ
ก็เหลือกินเหลืออยู่ก็ให้พี่ให้น้องแบ่งปัน
ครับแบ่งปัน
ครับผม
ครับ
แต่ก่อนอยู่นี่เป็น เฮ็ดนาแม่นบ่
เป็นทีหน้าครับ
เป็นที่นา อืม ก็
แต่ก่อนเป็นทีหน้ามันบ่ได้เขา
บ่ต้อง
บ่ได้เขา
มันบ่ได้เข้า
ครับก็เลย แบบว่า
เขาก็ราคาถูก
เปลี่ยนนะ
อืมอยากเปลี่ยน
เปลี่ยนอยากเปลี่ยน
อ่า
มาเฮ็ดโคกหนองนาเพื่อสิได้มีน้ำ ในการที่เฮาเฮ็ดการเกษตร
อืม
ต่อไป
อืม
ครับ
ครับนี่ก็เป็นอีกหม่องหนึ่งเนาะที่เฮาสะดุดตาว่า มันคืออีหยังนะครับเป็นหยังคือจังซี่เดี๋ยวพาเฮาเบิ่งในมันอีหยัง เบิ่งคล้ายๆแล้วมันสิคือ
เป็นหมักบวบครับหมักบวบ
บักบวบนะครับบักบวบ
เออคือห่มนี่คืองัว
บักบวบนี่ก็มีผลผลิตหลายแล้วแม่นบ่นี่ครับหรือจังได
แม่นครับมีผลผลิตหลายแล้วได้
อ๋อ
กิน
ได้กินแล้ว
ครับได้กินแล้วครับจนมัน สิเบิดแล้วนะ
กินเบิดแล้ว
แล้วแกมันแก่แล้วครับ
แก่แล้ว
ครับ
ก็แจกพี่แจกน้องกินหลายแล้วเพิ่นว่า
กินหลายแล้วครับ
จนว่าพี่น้องบ่อยากจนว่ามันเหลือนี่คือมันเหลือเด้ครับ
มันเหลือแล้ว
นี่
นี่คือหน่วยที่มันเหลือ
นี่คือผักปลอดสารพิษเนาะ
ปลอดสารพิษครับเป็นผัก
ครับ
อืม
ที่ในบ้านเฮาที่บ่ต้องซื้อหา
อันที่มันยังๆนี่คือเอาไว้ให้มันแก่เพื่อมันสิได้เป็น
เนี่ย
พันธุ์ต่อไป
เป็นพันธุ์ต่อไปนะครับ
ครับบ่ต้องเฮาบ่ต้องไปซื้อเขาอีก
แม่นครับโอ
เฮาก็เก็บไว้เพื่อมันสิได้เป็นพันธุ์ต่อไป
้ เป็นพันธุ์ต่อไปครับผม
ครับ
ด้านหนึ่ง
พึงพอใจที่สุดเลยครับ
ที่สุดเลย
มีความพึงพอใจที่สุดเลยที่ได้เข้าร่วมโครงการของน้องนา
อืม เป็นโครงการที่ดีบ่
คิดว่า
ที่ดีสำหรับผมที่ดีมากเลยเพราะว่าผมก็มักในการทำการเกษตร เดินตามรอยพอของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9
อืม
ครับ
เราคิดว่าในตัวนี้นี่สิมีการต่อยอดอีกบ่จากที่ว่ามันเป็นอยู่ซุมื้อนี่เฮาสิต่อยอดพัฒนาขึ้นอีกบ่ให้มันได้หลายกว่าเก่าบ่
ครับ ในใจก็อยากพัฒนาไปเรื่อยๆ
พัฒนาไปเรื่อยๆ
เพื่อที่มันเต็มไปเลยก็ได้ว่าได้ครับ
เต็มไปเลยก็ว่าได้เนาะอันนี้เพิ่งปีแรกนะครับปีแรกในการดำเนินโครงการกาดตรงนี้ส่วนอยู่หน้าฝนเนาะพอทางบ้านเฮากับฝนแรงจักหน่อยปีนี้นะครับเดี๋ยวกิจกรรมก็สิดำเนินการไปเรื่อยปีนี้ผลผลิตซ้ำนี้
ครับ เพิ่งปีแรกครับ ครับ
ปีหน้าอาจสิมีผลมีหน่วยมีดอกให้เราเห็น
ครับ
นะครับสามารถติดตามโดยเจ้าหน้าที่นพต.ก็ติดตามเรื่อยๆครับผมสำหรับมื้อนี้นะครับก็เดินทางมาฮอดช่วงสุดท้ายนะครับของเฮาเดี๋ยวสิให้เจ้าของแป้งหรือว่าน้องเจษฎานะครับได้ฝากหยังฮอดพี่ฮอดน้องเฮาแน่นะครับจักน้อยหนึ่งครับ
ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องนะครับเนาะที่บ่ทันได้เฮ็ดเกี่ยวกับโคกหนองนาให้พี่น้องได้เฮ็ดว่าการเฮ็ดโคกหนองนานี่มีดีหลายอย่างเลยก็ว่าได้ครับ
ครับผม
ถ้าผู้ใดบ่ได้เฮ็ดก็คือบ่ทันฮู้
นะครับผม ครับ
ก็อยากให้พี่น้องได้เฮ็ดฮู้แล้วก็ลองเบิ่งโดยตัวเอง
ครับผม
ว่ามันสิเกิดผลประโยชน์มากสูงเพียงใดครับ
ครับผมครับผมสำหรับมื้อนี้นะครับก็ฝากพี่ฝากน้องนะครับว่าเหมือนกับว่าไปพันเข้าใจกันเลยเชิญมาเยี่ยมชมนะครับแล้วก็ให้ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับซับตะไคร้ซับใบบักกูดไปนำในจักหน่อยนะครับมื้อนี้ครับขอบคุณและสวัสดีคร
คร
สวัสดี
ับ
ับ
ค่ะ
ผลผลิตเนาะ
ครับ
อันนี้ยังครับนี่
อันนี้มะนาว
บักน้ำ
ครับ